สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ 24 กันยายนสำหรับราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนนี้ ปิดเพิ่มขึ้นได้ 5.40 ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ 1,130 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,121 ถึง 1,134 เช้านี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,131 นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็สหรัฐปรับตัวร่วงลงนะคะ เนื่องจากมีตัวเลขดัชนี PMI ภาคอุตสาหกรรมของจีนที่ร่วงลงต่ำกว่าคาดนะคะ ส่วนราคาแพลตินัมก็ร่วงลงแต่ระดับ 924.50 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 6 ปีครึ่งนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าบริษัท Volkswagen โกงการทดสอบไอเสียรถยนต์ในสหรัฐนะคะ ซึ่งใช้แพลตินัมเป็นโลหะในเครื่องฟอกไอเสียเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขณะที่พาลาเดียมพุ่งขึ้นมา 6.1% นะคะ ก็เป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่นับตั้งแต่เดือนธันวาปี 2009 อันนี้ก็เป็นผลจากการที่พาลาเดียมเป็นโลหะที่ใช้ในเครื่องฟอกไอเสียเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ก็คาดว่าจะมีความต้องการใช้พาลาเดียมเพิ่มขึ้น ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ หลังจากอ่อนตัวลงมาไม่หลุดแนวรับ 1,120 แล้วก็ดีดกลับไปที่ เหนือบริเวณ 1,130 ได้ก็ให้สัญญาณเชิงบวก MACD ก็ใกล้ที่จะตัดเส้นสัญญาณขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มในทางดีขึ้นนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ความกังวลเรื่องเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนตุลาหรือว่าธันวาเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับขึ้นได้ไม่มากนักนะคะ แนวต้านอยู่ที่ 1,136 แล้วก็ 1,140 แนวรับ 1,125 แล้วก็ 1,120 นะคะ ส่วนตัวเลขที่ประกาศเมื่อคืนก็มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตเดือนกันยายนนะคะ ที่ออกมาที่ 53.0 ต่ำกว่าคาดที่ 53.3 นะคะ แต่เท่ากับเดือนก่อนนะคะ น้ำมันดิบคงสต็อกน้ำมันดิบนะคะ ก็ ร่วงลงมากกว่าคาดนะคะ ลบไป 1.9 ล้านบาร์เรล คาดการณ์ว่าจะติดลบ 1.0 ล้านบาร์เรล แต่ว่าสต็อกน้ำมันเบนซินนั้นนะคะกลับเพิ่มขึ้น อันนี้ก็มีผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยอ่อนตัวลง ส่วนค่าเงิน ดอลลาร์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ ร่วงลงนะคะ เมื่อเทียบกับเงินยูโรหลังจากที่ประธาน ECB นะคะ พูดว่า ECB ต้องการเวลามากขึ้นในการประเมินว่าต้องขยายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการเงินหรือไม่นะคะ ส่วนเงินบาทก็อ่อนค่าลงตามสกุลเงินในเอเชียนะคะ หลังจากประกาศตัวเลขดัชนี PMI ของจีนแล้วนะคะ เงินบาทก็อ่อนค่าลงมาตามด้วย ราคาน้ำมันดิบใน CMEX เมื่อคืนก็ร่วงลงไป 2.95% นะคะ 1.35 เหรียญปิดที่ 44.48 เบรนท์ร่วงลงไป 2.71 เหรียญนะคะ เบรนท์ร่วงลงไป 2.71% หรือว่า 1.33 เหรียญปิดไปที่ 47.75 ส่วน ดาวโจนส์เมื่อคืนร่วงลง 50.58 จุดนะคะ สำหรับภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะภาพกราฟราย 60 นาที ราย 240 นาทีนะคะขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านที่ 50.5 ก่อนปรับตัวลงมาทำให้เกิดสัญญาณขาย ใน MACD นะคะแล้วก็ RSI อยู่ต่ำกว่าบริเวณ 50 เล็กน้อยราคาอยู่ใกล้แนวรับนะคะจึงเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะคะ โดยให้เปิดลองนะคะแล้วก็คัดลอสถ้าหากว่าหลุด 47.7 แนวต้านมีที่ 50.5 แล้วก็ 52.0 แนวรับ 47.7 แล้วก็ 46.3 ข่าวอื่นๆนะคะผู้อำนวยการ IMF นะคะก็กล่าวว่าเศรษฐกิจโลกเผชิญกับความเสี่ยงช่วงขาลงมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะคะเนื่องจากการชะลอตัวของจีนนะคะส่งผลกระทบไปต่อเนื่องถึงประเทศอื่นๆส่วนผลสำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ของรอยเตอร์นะคะก็ มีการพบว่าเฟดมีโอกาส 60% นะคะที่จะเพิ่มอัตราดอกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ ส่วนภาพเทคนิคของ Dollar Index นะคะค่าเงินดอลลาร์ในกราฟราย240 นาทีใกล้เกิดสัญญาณขายใน MACD แต่ RSI ที่เคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงมาสักระยะหนึ่งแสดงว่ายังมีแรงซื้ออยู่นะคะเราก็ให้ long เมื่ออ่อนตัวแนวต้านมีที่ 96.6 แล้วก็ 97.0 แนวรับมีที่ 96.1 แล้วก็ 95.4 ส่วนภาพเทคนิคของ USD U15 นะคะภาพกราฟราย240 นาทีเกิดสัญญาณซื้อใน MACD และ RSI ก็ปรับตัวขึ้นมา <coughs> แสดงถึงว่ามีแรงซื้อเข้ามานะคะ ก็ให้ลองแนวต้านมีที่ 36.3 แล้วก็ 36.5 แนวรับ 36.0 แล้วก็ 35.7 สำหรับเซ็ต50นะคะก็อ่อนตัวหลุดรูปแบบ diamond แต่ยังยืนเหนือ 880 จุดทำให้ MACD ไม่ดิ่งแรงแล้วก็ RSI ดีดตัวขึ้นหลังแตะระดับ oversold จึงมีแนวโน้มที่ดัชนีจะแกว่งตัวในกรอบ sideway เพื่อรอเลือกทิศทาง ใหม่ต่อไปนะคะ โดยมี 880 เป็นแนวรับสำคัญในระยะสั้น เราก็ให้ trading ในกรอบนะคะแนวต้านมีที่ 895 แล้วก็ 898 นะคะแนวรับ 880 แล้วก็ 876 นะคะ ส่วนประเด็นก็มีเรื่องที่จีนจะอัดฉีดเงินเข้าระบบอีกนะคะก็เป็นการตอกย้ำว่า GDP ปีนี้ของจีนน่าจะอ่อนแอต่ำกว่า 7% แม้ว่าจีนจะเดินหน้าจับมือกับสหรัฐแบบประนีประนอมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเศรษฐกิจจีนไม่กระเตื้องประเทศคู่ค้าและเศรษฐกิจโลกก็ยังจะโดนฉุดตามไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยความผันผวนวันนี้จางลงไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ตลาดหุ้นในภูมิภาคก็แกว่งตัวไร้ทิศทางรอปัจจัยใหม่เข้ามา สำหรับ SET50 Series U15 นะคะ ดิดกลับเข้าสู่กรอบแบบ diamond หลังอ่อนตัวลง หลุดไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้เมื่อวานนี้นะคะทำให้ MACD และ RSI แกว่งทรงตัว ให้แนวโน้มว่าราคาจะเคลื่อนไหว sideway ในกรอบเดิมเพื่อรอเลือกทิศทางในระยะถัดไป ก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 896 แล้วก็ 898 แนวรับ 880 แล้วก็ 877 ITD U15 นะคะ ก็ยังคงทรงตัวทดสอบแนวต้านบนของกรอบ sideway ขนาดใหญ่ โดยที่ MACD และ RSI ให้สัญญาณ bearish divergence ที่ชัดเจนขึ้น จึงควรระวังแรงขายเมื่อราคาหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าราคาทะยานผ่าน 8.60 บาท ก็จะถือว่าแต่ break out แล้วก็รักษาทิศทางการขึ้นที่แข็งแกร่งได้นะคะ แนวต้านมีที่ ถ้า กลยุทธ์นะคะ ถ้าผ่าน 8.60 บาท ให้ long นะคะ ถ้าหลุด 8.30 บาท ให้ short แนวต้านมีที่ 8.60 บาท แล้วก็ 9 บาท แนวรับมีที่ 8.35 บาท แล้วก็ 7.90 บาท ส่วน Q House U15 นะคะ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องหลังพักตัวสั้นๆ ในขณะที่เริ่มมีสัญญาณ bearish divergence ใน MACD และ RSI เตือนให้ระวังการจบขาขึ้นอีกครั้งนะคะ ซึ่งควรจับตาความผันผวนและแรงขายเมื่อราคาปรับขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ trading long แนวต้านมีที่ 2.70 บาท แล้วก็ 2.90 บาท แนวรับมีที่ 2.50 บาท แล้วก็ 2.35 บาท นะคะ 2.36 บาท นะคะ สำหรับข่าวอื่นๆ ก็มีโตโยต้าเปิดเผยยอดขายรถยนต์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ที่ลดลงมา 9.9% นะคะ มาอยู่ที่ระดับ 61,991 คันนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ